หุยสุดยอดเลยอะเพื่อนสาวของฉันเป็นประธานบริษัทที่นี่เหรอเนี่ยเฮ้ยดีใจจังเลยอะ เธอเป็นใครอะ แล้วเรารู้จักกันด้วยเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ เธอต้องเป็นเพื่อนสนิทของฉันแน่ๆไม่งั้นเธอจะหน้าเหมือนเพื่อนฉันได้ไงอะ
นี่ เพื่อนสนิทอะไรกันยะ กล้าดีไงทำตัวสนิทกับบอสเนี่ย ไม่ดูสภาพตัวเองเลย
หรือฉันจำผิดจริงแล้วเนี่ย
นี่ ก่อนเลิกงานน่ะช่วยจัดการเอกสารของฉันให้เรียบร้อยด้วย
เอาแต่ เอกสารรายงานเล่มนี้มันของอาทิตย์หน้าไม่ใช่เหรอคะทำไมจู่ๆจะเอาวันนี้
เป็นแค่เด็กฝึกงานน่ะฉันสั่งให้ทำแล้วก็ทำสิ ถ้าไม่อยากโดนเฉดหัวจากที่นี่ ก็อย่าทำตัวเป็นคนขี้สงสัยให้มากนักเลย แหม แต่งรูปเสมือนเลยนะ คิดจะประจบเจ้านายทั้งทีอ่ะ ช่วยใช้สมองคิดอะไรดีๆหน่อยสิ
เอามันนี่เลยนะ
ทำไม พอคนมองออกนี่รับไม่ได้เลยหรือไง
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
โวยวายอะไรกัน ไม่ทำการทำงานกันเหรอ
คือมันไม่ใช่นะคะเจ้านาย
นี่มันเวลางานนะ ฉันจะหักเงินพวกที่มีปัญหา200ไม่ยกเว้นใครทั้งนั้น
ฝากไว้ก่อนเถอะเจอกันอีกนางตัวดี
เลิกงานเราไปนั่งเล่นกันนะ
นี่คงไม่ใช่เพื่อนเราจริงๆสงสัยคงจะจำผิดคนแล้ว
หัวหน้าแกนี่ก็ แย่จริงเลยเนาะ หาเรื่องใส่ตัวเองแท้ๆเลย
ใช่ไหมล่ะใครใช้มาหาเรื่องฉันนะ
แต่เขาก็โดนบอสหักเงินนี่ แล้ว แกจะไม่โดนเขาหาเรื่องเพิ่มหรอ
ก็นะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
นี่หล่อน ยังมีอารมณ์มานั่งกินขนมสบายใจอยู่นะ รีบไปเอาสร้อยให้ท่านประธานสิ ราคาเส้นหนึ่งตั้งหลายหมื่น หล่อนมีปัญญารับผิดชอบหรือไง
อ๋อ ค่ะเดี๋ยวไปเอาเลย
โอ๊ยโอ๊ยขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆครับ เดี๋ยวผมเก็บให้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ครับ แย่จังเลยอะ ขอโทษนะครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ค่ะ
นี่มันของปลอม ไม่ใช่สร้อยที่คุณมิวซื้อ
ไม่จริงอ่ะ ก่อนฉันออกร้านมาฉันเช็คดูแล้วนะคะ
นี่ หล่อนล้อเล่นอะไร สร้อยราคาตั้งหลายหมื่น กล้าเอาของปลอมมาเทียบของจริงเหรอ
ต้องเป็นตอนที่เดินชนกับผู้ชายคนนั้นแน่ๆเลยอ่ะ เขาต้องเป็นคนเอาไปแน่ๆ เดี๋ยวฉันมานะคะ เดี๋ยวมา
เดี๋ยว จะหาข้ออ้างอะไรเนี่ย ก็คิดให้มันดีหน่อยสิ ไม่ใช่เห็นว่าสร้อยราคาแพงหรอกหรอ ถึงจะเอาของปลอมมาอ้างหลอกฉันน่ะ
ไม่จริงอ่ะ ผู้ชายคนนั้นเป็นคนขโมยอ่ะ ไม่ใช่ฉัน
แล้วสร้อยเส้นนี้ล่ะ เธอจะอธิบายว่ายังไง ฉันเห็นว่ามันอยู่ใต้โต๊ะของเธอ
นี่ครับ ขอโทษจริงๆนะครับ
ค่ะ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร คุณเป็นคนวางแผนทั้งหมดใช่ไหมอะ
นี่ หล่อนกล้าใส่ร้ายฉันงั้นเหรอ เจ้านายคะ คือผู้หญิงคนนี้ขโมยสร้อยของเจ้านายค่ะ
เขาไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องขโมยสร้อยเส้นนี้ เพราะว่าฉัน ตั้งใจซื้อให้เขา และเขาเนี่ย ก็คือเพื่อนสนิทของฉัน ฉันได้ยินมาสักพักแล้วแหละ ว่าคุณ ชอบแกล้งเขา จนฉันได้มาเห็นกับตาก็วันเนี้ย
เจ้านายคะ คือฉันไม่รู้จริงๆอะว่าหวานเป็นเพื่อนสนิทของคุณ
แต่ไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ย ก็ไม่ควรโดนแบบนี้ ฉันไล่คุณออก
เจ้านายคะ
เชิญค่ะ
เนี่ย เรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยแกหลอกฉันได้ไงอะ ฉันว่าอยู่ คน อะไรมันจะหน้าเหมือนกันเป๊ะขนาดนั้นนะ
โหยแก ฉันก็แค่อยากแอบช่วยแกอยู่ห่างๆอ่ะ ฉันจะได้รู้ได้ไงว่าใครเป็นคนแกล้งแกอ่ะ ไม่โกรธกันนะ งั้น ฉันให้สร้อยนี้แทนคำขอโทษละกัน โอเคปะ แพงนะ
อย่างนั้นก็ พอคุยกันได้หน่อย แต่ว่าวันหลังอะแกยังมีความลับกับฉันอีกนะ
โอเค ชัด